สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรแล้วนะคะ คุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ที่เป็นแฟนรายการประจำจะทราบดีนะคะว่าทุกเช้านะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา6โมงเช้าเนี่ยโหถ้าติดตามเราสองคน จะมีเรื่องราวข่าวสารด้านการเกษตรมากมายแบบรอบด้าน มีตัวอย่างของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ มีข่าวสำคัญที่เกษตรกรควรจะได้รับทราบข้อมูลนะคะ เป็นประโยชน์ทั้งกับเกษตรกรที่เป็นอาชีพนี้อยู่แล้ว หรือคนที่กำลังคิดจะก้าวเข้าสู่อาชีพเกษตรกรนะคะ และตอนนี้ก็เช่นเดียวกันมีเรื่องราวดีๆ ฝากคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับดิฉันพัฒพิชาเมธากรเจริญค่ะคุณผู้ชมคะศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทนะคะได้มีการส่งเสริมการผลิตคุณภาพข้าวเรื่องของระบบนาแปลงใหญ่โดยสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและคุณภาพของผลผลิตข้าวพัฒนาศักยภาพชาวนาและองค์กรชาวนาค่ะให้มีความเข้มแข็งตลอดจนนะคะเรื่องของเครื่องจักรกลทางการเกษตรตรงนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญจะได้เกิดความพร้อมในการทำนาและก็ได้ผลผลิตที่สูงสุดอีกด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ค่ะเราก็เลยมาพูดคุยที่ศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทนะคะว่ามีการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรนะคะในเรื่องของนาแปลงใหญ่อย่างไรบ้างและแน่นอนวันนี้นะคะทางรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านปรารถนาสุขสิริผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทจะมาร่วมพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีค่ะ
มาพูดถึงนะคะที่ภาพรวมของโครงการนาแปลงใหญ่ที่ทางศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดชัยนาทนะคะที่นี่เนี่ยเราได้ดูแลพื้นที่ตรงไหนแล้วก็มีอาณาเขตในการดูแลประมาณกี่ไร่คะ
ก็ ในส่วนของศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทนะคะ เรารับผิดชอบพื้นที่ของจังหวัดชัยนาททั้งหมด 8 อำเภอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแปลงใหญ่ที่ทางกรมการข้าวได้สนับสนุนงบประมาณ 24 แปลงนะคะ โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 นะคะ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการของแปลงใหญ่ทั้งหมดประมาณ 1,700 กว่ารายนะคะ แล้วก็พื้นที่
ค่ะ
42,000 กว่าไร่นะคะ ทั้งหมดครอบคลุม 8 อำเภอค่ะ
ถือว่าดำเนินการมาประมาณ5ปีนะคะแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาอยู่ในส่วนของนาแปลงใหญ่เนี่ยจำนวนค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวตรงนี้เนี่ยเราส่งเสริม
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรที่มาอยู่ในระบบนาแปลงใหญ่เราเข้าไปส่งเสริมในด้านใดบ้างแล้วคะ
ในด้านของการผลิตข้าวคุณภาพดีนะคะ เราก็จะไปส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของ เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนะคะ
ค่ะ
ในปีที่1เราจะสนับสนุนประมาณ 3-6 ตันต่อกลุ่มแปลงต่อกลุ่มแปลงใหญ่นะคะ
ค่ะ อืม
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของจำนวนพื้นที่นะคะ ปีที่2เราก็สนับสนุน 20% ของพื้นที่
ค่ะ
ปีที่3สนับสนุน 10% ของพื้นที่นะคะ
อา
อันนี้ในส่วนของการผลิตข้าวคุณภาพดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แนะนำให้เขาส่งคืนกลับมาที่กลุ่ม
อาค่ะ
นะคะ ในรูปแบบของการเป็นเงินสดก็ได้เป็นเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะคะสำหรับให้เขาเกิดความยั่งยืนภายในกลุ่มนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของเรื่องการผลิตข้าวคุณภาพดีซึ่งเป็นข้าวเพื่อจะสีเป็นข้าวสารเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทางกรมการข้าวก็ได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
โดยปีแรกสนับสนุน 30% ของพื้นที่
อา
ค่ะ ก็ปีที่ 2เนี่ยเราไม่ได้สนับสนุนนะคะแต่เราให้เขานำเมล็ดพันธุ์จากที่เราสนับสนุนในการทำเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในปีแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาใช้ในโครงการนะคะ
อาเหมือนเขาจะได้หมุนเวียนเมล็ดพันธุ์ที่เขาได้ดำเนินการผลิตขึ้นมาเอง
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ได้ใช้เองด้วย
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะทางกรมการข้าวเนี่ยได้สนับสนุนในเรื่องของกระสอบบรรจุเมล็ดพันธุ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการสนับสนุนเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะ
ค่ะ
เช่นเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์หรือว่าเครื่องโรยเมล็ดพันธุ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งเครื่องโรยเมล็ดพันธุ์ที่เป็นชนิดแบบ ข้าวงอกนะคะแล้วก็เครื่องโรยเมล็ดพันธุ์ที่เป็นข้าวแห้งนะคะ
อืม
อันนี้สำหรับให้กลุ่มเกษตรกรที่มี ศักยภาพเนี่ยยืมเอาไปใช้นะคะ
อ๋อทางศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทเนี่ยเราเข้าไปให้องค์ความรู้ให้พี่น้องเกษตรกรในระบบนาแปลงใหญ่เนี่ยเข้าใจในเรื่องของระบบต่างๆแค่ไหนยังไงบ้างคะ
เราจะมีทีมของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปส่งเสริมให้ความรู้ในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี
ค่ะ
ให้ความรู้ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการใช้อัตราเมล็ดพันธุ์นะคะ
อืม
จากเดิมเนี่ยเกษตรกรที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการแปลงใหญ่เนี่ยก็จะมีการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าว ค่อนข้างจะอัตราสูงนะคะ
ค่ะ
พอเข้าร่วมโครงการเนี่ยเรามีเครื่องมือเครื่องจักรกลการเกษตรอย่างเครื่องโรยเมล็ดพันธุ์ข้าวไปช่วยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาจะปรับลดเมล็ดพันธุ์ลง
อา
นะคะ การที่ปรับลดเมล็ดพันธุ์ลงเนี่ยก็จะทำให้ ลดต้นทุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์แล้วก็ข้าวต้นข้าวที่ได้เนี่ยมีคุณภาพดีนะคะ
ค่ะ
ผลผลิตสูงนะคะอันนี้ก็จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต
ผลิตได้
ค่ะ
อา
แล้วก็เราจะมีในเรื่องของการให้ยืมเครื่องจักรกลเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ไปใช้ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เกษตรกรสามารถที่จะผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีไว้ใช้ในโครงการของตัวเองได้อีกใช่ค่ะ
ค่ะ อืม ต่อไปได้อีกนะคะดังนั้นเนี่ยก็เข้าไปแล้วตรงนี้เนี่ยเกษตรกรให้ความร่วมมือหรือว่ามีความเข้าใจในระบบโครงการนี้ยังไงบ้างคะถ้าเกิดสังเกตจากเรื่องของผลตอบรับที่ได้
คือจากที่เราได้เข้าไปทำโครงการมาก็5ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
เราได้เข้าไปสอบถามเกษตรกรว่าจากที่การที่เราเข้าไปร่วมโครงการนาแปลงใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เขามีความพึงพอใจต่อโครงการนี้อย่างไรบ้างส่วนใหญ่ที่ตอบกลับมาเนี่ยเขามีความพึงพอใจยังมีการรวมกลุ่มกันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการทำกิจกรรมมีการจัดประชุมอยู่นะคะแล้วก็มีการ
ค่ะ
รวมกลุ่มในเรื่องของการทำพวกสารชีวภาพไว้ใช้เองในชุมชนอยู่อะค่ะ
อ๋อ ค่ะถือว่าผลตอบรับดีเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้วปีนี้ค่ะเรามีแนวทางในเรื่องของการพัฒนาหรือว่าส่งเสริมเกษตรกรในระบบนาแปลงใหญ่เน้นหนักไปทางด้านใดหรือว่าส่งเสริมในเรื่องไหนบ้างคะ
ของเราจะมีโครงการที่เรียกว่าข้าวครบวงจรนะคะ
ค่ะ
เราจะส่งเสริมในเรื่องของการผลิตข้าวนุ่มค่ะข้าวนุ่มครบวงจรในนาแปลงใหญ่ซึ่งปีนี้มีเกษตรกรแปลงใหญ่ที่สนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ย2แปลงนะคะ
ค่ะ อา
โดยอันนี้เราทำร่วมกับหน่วยงานอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการเกษตรสำนักงาน
ค่ะ
สหกรณ์แล้วก็ กลุ่มของ ผู้ประกอบการ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นการครอบคลุมในเรื่องทั้งการผลิตการตลาดนะคะ
อื
ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะได้ราคาผลผลิตที่สูงกว่าเดิมนะคะเพราะว่าข้าวนุ่มเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ
ม ค่ะ ค่ะแอบถามค่ะแอบถามเพราะว่าเอ๊ะทำไมถึงมาส่งเสริมเรื่องของข้าวนุ่มนี่จริงๆก็ได้คำตอบอยู่แล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะว่าตอนนี้นี่ถือว่าเป็นกระแสแล้วก็เป็นความต้องการของตลาด
ค่ะ
ดังนั้นเราก็เลยเหมือนกับเอาตลาดนำการผลิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดนะโอเคงั้นเรามาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยผลิตข้าวนุ่มเพราะอะไรข้าวนุ่มถึงเป็นที่ต้องการของตลาดคะ
พอดีจังหวัดชัยนาทเรา
รวมไปถึงของจังหวัดชัยนาทด้วย
ศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทเราได้รับรองพันธุ์ข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะคะกข79นะคะ
อาค่ะ
ก็เป็นข้าวที่มีศักยภาพในเรื่องของการให้ผลผลิตสูงนะคะต้านทานโรคและก็แมลง
ค่ะ อ
ค่ะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ
ืม ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะตลาดภายในนะคะภายในประเทศแล้วก็ทางผู้ประกอบการเองก็มีความต้องการที่จะทำตลาดส่งออกนะคะ
ค่ะ อา
ในจังหวัดเราเนี่ย
ค่ะ
มีความต้องการสูงถึงประมาณ 30,000 ตัน
โอ้ประมาณ30,000ตันเลยนะคะนะ
ค่ะ แต่ด้วยปัญ
ค่ะค่ะด้วยปัญหา
หาของภัยแล้งในปีนี้นะคะทำให้พื้นที่ของเราอาจจะไม่ได้
ค่ะค่ะ
ผลิตได้ 100% ในช่วงแรกนะคะในช่วงของฤดูนาปรัง
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมาเริ่มเต็มที่ของฤดูนาปีที่ถึงนี้ค่ะ
ที่จะถึงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องของ เป้าหมายในปีนี้เนี่ยตอนนี้เราตั้งเอาไว้แล้วล่ะว่าข้าวนุ่มครบวงจรในนาแปลงใหญ่จะทำให้ได้นะคะว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะได้ข้าวนุ่มที่มีคุณภาพแล้วก็ออกสู่ตลาดโดยเฉพาะเป็นข้าวนุ่มที่มีคุณภาพจากชัยนาทด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะถ้าเกิดว่าสุดท้ายอยากให้
ค่ะ
ฝากท่านผอ.ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านนะคะอาจจะอยู่ในจังหวัดอื่นๆหรือว่าอยู่ในจังหวัดชัยนาทเองแต่ว่ากำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะเข้าสู่เรื่องของระบบนาแปลงใหญ่ดีไหมเราจะมารวมกลุ่มกันดีหรือเปล่านะคะจะต้องทำอย่างไรบ้างรวมไปถึงข้อดีด้วยนะคะในการเข้ามารวมกลุ่มในระบบนาแปลงใหญ่เรียนเชิญค่ะ
ข้อดีของแปลงใหญ่ก็คือเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะรวมกลุ่มกันนะคะ โดยปีนี้กรมเปิดโอกาสให้เกษตรกร 30 รายขึ้นไปเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วก็มีพื้นที่รวมกันน่ะมากกว่า 300 ไร่เนี่ยสามารถที่จะมาสมัครได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัด แล้วก็ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ศูนย์วิจัยข้าวสังกัดกรมการข้าวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ได้เลยนะคะ
สนใจก็ติดตามรายละเอียดกันได้นะคะ น่าจะได้เห็นในเรื่องของภาพรวมนะคะของศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทแล้วนะคะ ว่ามีวิธีการบริหารจัดการรวมถึงการรวมกลุ่มในระบบนาแปลงใหญ่อย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพข้าวนะคะ ออกสู่ท้องตลาดอย่างมีคุณภาพต่อไปด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทนะคะ ท่านปรารถนาสุขสิรินะคะ ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันในรายการขอบคุณมากค่ะแต่สำหรับช่วงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ ดิฉันและก็ท่านผอ.ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะยังมีเรื่องราวด้านการเกษตรอีกมากมายที่จะมาฝากคุณผู้ชมนะคะก็เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นสามารถนำไปพัฒนาเป็นอาชีพหรือว่านะคะสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนเรื่องของการทำการเกษตรได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้ใครที่เป็นเกษตรกรแล้วปลูกมันสำปะหลังอยู่ ย้ำเตือนกันนะคะกับโรคใบด่างมันสำปะหลังที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้นะคะ โรคใบด่างมันสำปะหลังนั้นเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ ซึ่งสาเหตุสำคัญเลยก็มาจากการใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคค่ะ ดังนั้นทุกคนต้องร่วมมือกันหยุดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ด้วยการไม่ซื้อไม่ขายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค รวมถึงไม่ใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคปลูกซ้ำนะคะ หรือว่าไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคนะคะ รับผิดชอบร่วมกันค่ะ โรคใบด่างมันสำปะหลังเรากำจัดได้อย่างแน่นอน และถ้าพบการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ ติดตามรับชมได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ 6 โมงเช้าทางช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลักๆในงานนะครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ เข้าไปเยี่ยมไปชมนะครับ จะได้ทั้งความรู้ ทางเรื่องของการเกษตร ได้ข้อมูลทางด้านการเกษตร รวมถึงได้ บริโภคสินค้าทางเกษตรที่เป็นสินค้าพรีเมียมนะครับ ก็วันที่ 27 ถึงวันที่ 30 สิงหาคมนี้นะครับ ที่เมืองทองธานีฮ9และฮ10นะครับ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับ